สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะฮะใบลายเซ็นอีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้เป็นรุ่นอะไรวะเนี่ยขอไป <laughs> เอ่อ ขออภัยด้านหลัง ผมลืมรุ่นเลยอ่ารุ่น Prizm นะ Prizm World Cup นะฮะนะสองพันยี่สิบสอง นะ สองพันยี่สิบสอง นะครับพานินี่ นะครับอันนี้เป็นลายเซ็นนะครับนักเตะเบลเยียมนะฮะอดีตกองหลังสเปอร์นะ Jan Verthonghen นะครับ นี่นะลายเซ็นนักเตะนะครับในชุดทีมชาติเบลเยียมนั่นเองนะครับนี่ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใบนะเป็นเขาเรียกว่าเป็น auto base เนาะนะครับเป็นใบแบบ อ่าลายเซ็นนะฮะด้านหลังไม่ได้มีรันเลยอะไรนะไม่ได้มีรันนะฮะนี่นะประมาณนี้นะ การ์ดถือว่าสวยงามมากเลยนะครับสำหรับใบนี้นะ ส่วนเส้นอาจจะตกกรอบนิดนึงนะครับด้านบนเนาะอาจจะมีขาดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่โอเคน่าเก็บเนาะนะครับสำหรับ ใครที่เป็นสาวกแฟนเบลเยียมสาวกแฟนสเปอร์ นี่นะครับน่าสนใจนะครับไงก็ฝากไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับลายเซ็นนะครับนะไว้พบใหม่ในคลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ